สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะน้ำมีมีด เป็นมีดปากกานะคะ ทุกท่านสำหรับพกพาเนาะนะคะ อันนี้จะเป็นงานะคะสามเล่มนี้จะเป็นงา อันนี้จะเป็นกระดูกช้างนะคะสองเล่มนี้เป็นกระดูกช้างเนาะจะดูง่ายนะคะ ทุกท่านนะคะกระดูกช้างกับงาก็ดูผิดกันนะคะ ทุกท่านแล้วก็อลูมิเนียมนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยเนาะนะคะ เรามารับชมเล่มแรกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ เป็นไซส์ปากกาเนาะสำหรับพกพาไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเล็กๆนะคะ เป็นปากกามีดปากกานะคะ แต่ตรงนี้ไม่มีที่เสียบกระเป๋านะคะ เพราะว่าเขาแกะสลักเป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณเนาะนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ บูชาไปแล้วก็พกได้สะดวกสบายนะคะ เวลาไปไหนมาไหนก็ละอาราธนาศีลนะคะ ทุกท่านนะคะบอกกล่าวท่านเนาะนะคะ เวลาเดินทางนะคะ อาจเราจะมีธุระเดินทางไกล หรือว่ากลับดึกดึกดื่นดื่นเนาะบางทีก็ขับรถกลางค่ำกลางคืนนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านก็จะปกปักรักษาป้องกันภัยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นงาช้างนะคะ ปากก็ จะรัดด้วยแหม79นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะแกะสลักนะคะ ด้ามก็จะแกะสลักนะคะ เป็นเสมาใบโพนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ โพเต็มใบเนาะนะคะ เรามีร่องเลือด3ร่องนะคะ แล้วก็มีกระดูกงูกระหนกดอกไม้นะคะ สันมีดก็จะหนานะคะ มีดเล่มนี้ หนาพอสมควรนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็เดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็เดิมๆเนาะนะคะ มวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ แนะนำให้ชมเล่มแรกไปแล้วนะคะ ชมเล่มสองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นงาเช่นกันนะคะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นไซส์ปากกานะคะ ทุกท่านเป็นไซส์ปากกา ใบมีดก็2 นิ้วครึ่งเนาะนะคะ นี่ค่ะ มีตรงนี้มีที่เสียบปากกานะคะ เวลาเราใส่ด้ามงาฝักงานะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ แหมก็จะเป็นเงินสวยงามมากๆนะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับพกพาเนาะนะคะ พุทธคุณนี้ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยทุกคนโดนของมนต์ดำหรือว่า คนที่ ต้องการเดินทางนะคะ บางครั้งก็ต้องการเดินทางหรือว่าพกพาไปไหนมาไหนเนาะนะคะ บางครั้งก็อาจจะมี สิ่งที่ไม่ดีเนาะเวลาเราไปเรามองไม่เห็นนะคะ ทุกท่านเขาเรียกผีบังตาเนาะนะคะ เวลาขับรถไปบางครั้งก็มีอุบัติเหตุถนนตามถนนหนทางคนตายเยอะนะคะ ทุกท่านนะคะ ถ้าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคลนะคะ ปกปักรักษานะคะ หน้ารถเรานะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านก็จะปัดเป่าได้เนาะนะคะ ให้เราปลอดภัยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ 0813356928 นะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักงาเช่นกันนะคะทุกท่านเป็นไซส์ปากกาเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหมเงินเนาะนะคะอันนี้จะเป็นเงินหมดนะคะทุกท่านนะคะ เป็นแหมเงินนะคะแล้วก็เป็นนาคตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นนาคนะคะอันนี้เป็นนาคแล้วก็ตรงข้างบนนี้เป็นแหมเงินหมดนะคะทุกท่านนะคะ แหม79นะคะทุกท่านนะคะเป็นแหม79เนาะสวยงามมากๆเลยนะคะ ข้างบนนี้รัดด้วยเงินหมดเลยนะคะทุกท่านนะคะ ด้ามงาฝักงานะคะทุกท่านเก่าเดิมๆเนาะเป็นมีดหลวงพ่อกวยท่านนะคะทุกท่านนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะเป็นสายเดียวกับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงปู่โอดนะคะทุกท่านหลวงพ่อโอดนะคะ เป็นสายเดียวกันหมดเลยนะคะทุกท่านเป็นครูบาอาจารย์นะคะทุกท่านนะคะ หลวงพ่อเดิมท่านเป็นครูบาอาจารย์เนาะนะคะเป็น หลวงพ่อลุ่งก็เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นลูกศิษย์ลูกหากันนะคะกับหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันด้วยนะคะ อันนี้หลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านนะคะ หลวงพ่อกวยเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะสำหรับพกพานะคะทุกท่านนะคะ พกพาเวลาไปไหนมาไหนเนาะติดกระเป๋าไว้นะคะทุกท่านนะคะป้องกันภัยได้ค่ะเรา นึกถึงระลึกถึงพุทธคุณของท่านนะคะพุทธคุณสังคุณ นะคะทุกท่านนี่ค่ะ อันนี้เป็นด้ามกระดูกนะคะอันนี้จะดูง่ายหน่อยเนาะ นะคะเป็นด้ามกระดูกช้างนะคะทุกท่านทั้งด้ามและฝักก็จะเป็นกระดูกช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะจะดูง่ายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วยนาคอันนี้ก็จะเป็นเงินนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นแป๊ะตังนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะตรงนี้ตรงแป๊ะตังนะคะเนี่ยค่ะ เป็นแป๊ะตังเนาะนะคะ นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นกระดูกด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ บางคนเขาก็จะชอบกระดูกช้างค่ะทุกท่านบางท่านก็จะชอบงานะคะก็เป็นสัตว์มงคลเช่นกันนะคะเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มงคลเนาะเป็นช้างนะคะทุกท่าน เป็นช้างที่หลวงพ่อเดิมท่านเมตตาและโปรดปรานมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ก็จะเอามาทำเป็นด้ามมีดฝักมีดได้ทั้งงาและกระดูกช้างนะคะทุกท่านเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไซส์ปากกาเช่นกันนะคะ เป็น ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะทุกท่านไม่ใช่งาค่ะเล่มนี้ไม่ใช่งาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกไซส์ปากกานะคะกระดูกงาช้างนะคะที่เอามาแกะสลักนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะเป็นปู่พระพิฆเนศนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นนาคเป็นเงินนะคะทุกท่านเป็นแป๊ะตังนะคะ นี่ค่ะก็เป็นยันลายการ์ตูนเนาะนะคะเป็นสัญลักษณ์ลายการ์ตูนของหลวงพ่อกวยท่านนะคะเป็นยันที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะแห้งเดิมๆนะคะ ใบมีดสมัยก่อนก็จะยังไม่ทันเป็นเลสนะคะหลังๆมาท่านก็ถึงจะทำเป็นเลสนะคะอันนี้คือมีด ยุบต้นยุบกลางตอนต้นนะคะทุกท่านนี่ค่ะ นะคะ ใบมีดเล่มนี้นะคะ สวยงามข้างก็เก่าเดิมๆเนาะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายนามมานะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะโทรมาพูดมาคุยหรือว่า เรื่องราคาก็ไม่สูงเท่าที่ควรนะคะบูชาจับต้องได้นะคะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะด้ามรวมฝักก็ไม่ถึง6 นิ้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นโลมิเนียมนะคะ นี่ค่ะเป็นโลมิเนียมเป็นมีด ของหลวงพ่อกวยท่านนะคะทุกท่านนะคะสมัยก่อนเนาะนะคะ ก็จะมีสงครามเช่นกันแบบปัจจุบันนี้นะคะท่านก็จะมีทั้ง หนุมานถือธงนะคะมีเป็นยันมั่งเป็นสักลายมั่งคนนิยมนะคะลูกศิษย์ลูกหาเข้าไป อาจจะมีแหวนมีสารพัดนะคะที่คนพกพาได้ง่ายๆค่ะเป็นผ้ายันเป็นแหวนแล้วก็เป็นมีดเล็กๆนะคะทุกท่านนะคะ ป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ แต่ก่อนรบราฆ่าฟันมีสงครามเช่นกันนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีมีดหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาไปไหนมาไหนก็นะคะทุกท่านป้องกันภัยต่างๆเนาะนะคะ จากหนักก็กลายเป็นเบาก็ มีหลวงพ่อท่านมีพุทธคุณนะคะทุกท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังทุกพระองค์นะคะทุกท่านนะคะ ทุกรูปเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ